พรีเซนเตอร์ของที่นอนโลตัสด้วยฮะ
เห็นว่าเป็น
ครับ
brand ambassador คนแรกด้วย
เออทำความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่เจมส์จิ
คือจริงๆก็รู้สึกก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรตินะครับจริงๆก็ รู้จักกับหม่าม้าแล้วก็สนิทกับหม่าม้าแล้วก็คือด้วยความที่ที่นอนโลตัสก็เป็นที่นอนที่ตั้งใจที่จะผลิตที่นอนที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตคนที่เขาแบบ คือไม่ใช่ว่าแค่ว่าเราจะเอาแบบ อะไรมาแบบต่อๆกันเพื่อให้มันเป็นฟูกที่นอนได้แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยทุกๆอย่างนะครับผมว่าเขาตั้งใจมากๆที่อยากจะทำให้ คุณภาพของการนอนของเราทุกคนเนี่ยครับก็เรียกว่าดีขึ้นในทุกๆวัน
อืม VTR ไอ้เขาเรียกอะไรสปอตโฆษณาเออ
อ๋อโฆษณาอันนี้น่ารักมาก
พูดถึงเรื่องราวหน่อยพี่เจมส์จิมันน่ารักมาก
ใช่คือโฆษณานี้น่ารักมากครับก็จะเป็นเล่าถึงแบบ นอนหลับฝัน นอนหลับฝันต่างๆไม่ว่าฝันแบบฝันเจองูฝันติดคุกตกที่สูงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าที่เราคนไทยคุ้นเคยแล้วเราก็
<chuckles> เออ อืม
ในชีวิตหนึ่งน่าจะเคยฝันกันสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอามาเล่าว่าโอเคว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
<laughs> ถ้าเกิดอยากนอนหลับฝันดีก็ที่นอนโลตัสครับ
เออคนรอนึกว่าจะมีตัวเลขออกมาด้วย <chuckles> เพราะว่าฝันไงตัวเลข
ใช่ ใช่เพราะว่าฝันในอุดมคติผมก็เป็นตัวเลขล้วนๆเลยครับใช่ครับ
<laughs> ซื้อหวยอย่างเงี้ยเหรอ
เฝ้ารอเฝ้ารอ
<chuckles> เออ ขอฝากอีกสักรอบ
หน้า หน้าตาดูไม่น่าพูดครับผม
กับการเป็น brand ambassador ฝากตัวเอง
ก็ ฝากอีกรอบนะครับกับการเป็น Best Ambassador เลยนะฮะในรอบนี้กับที่นอน Lotus นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกันจริงๆด้วยเทคโนโลยี Cloud Sensation ที่อยากจะให้คุณภาพของการนอนของทุกๆคนดีขึ้นครับ
อ่าคนชมหล่อขึ้น
มาลองกันครับ ครับผม
เจมส์จิ เป็นเพราะเราไปเติมหวานที่ญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่า
<laughs> ก็ด้วยส่วนหนึ่งแต่จริงๆผมว่าถ้าเกิดว่าเอาแบบเรื่องจริงกันเลยนะก็คือตอนนี้เริ่มได้พักแล้วครับหมายถึงว่าเริ่มแบบเริ่มนอนกันเต็มที่อะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เออ อืม
ว่าก่อนหน้านี้คือด้วยความแบบทำงานหนัก
ใช่ใช่ครับ
นอนน้อยใช่ไหม
คือก่อนหน้านี้หมายถึงว่าคือเราก็แบบว่ามีงานที่ทุกคนกำลังจะได้ดูกันนี่แหละก็คือมันค่อยๆแบบเร่งปิดกันอยู่อะไรเงี้ยครับพอเร่งปิดมันก็อาจจะแบบนอนน้อยนิดนึงอะไรเงี้ยออกมาก็อาจจะดูแบบดูโทรมๆแต่หล่อแล้วนะฮะ
อืม อืม
อ่ะหล่อแล้วหล่อแล้ว
ทุกคนต้องคอมเมนต์กันใหม่แล้วนะฮะ
เออให้คอมเมนต์ว่าอะไรดีคะคอมเมนต์
สบประมาทไม่ได้แล้วครับ
ให้คอมเมนต์ว่าอะไรดี
หล่อแบบยังไงครับแบบ
หล่อมาก
beyond แบบไม่มีอะไรมากั้นอย่างนี้เลยไหม
หล่อ <coughs> หล่อ คิดอยู่ฮะคิดอยู่
รอแบบนอนอิ่ม
หล่อแบบนอนหลับสบายเออ
<laughs>
นอน นอนหลับรอแบบ รอแบบได้นอนแล้ว
เออ
อ่ะอ่ะ แล้วโฟมว่าไงบ้างคะแบบว่าลุคนี้โฟมก็
อันนี้แหละครับคือจริงๆก็คือเขาก็ happy แหละเพราะว่าเขาก็เห็นว่าแบบพอมันเริ่มได้พักเริ่มได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมาอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออมันก็เริ่มแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันทุกอย่างก็เป็นแค่ช่วงๆแหละคือช่วงนั้นมันอัดไปหน่อยแค่นั้นเองแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวก็ ยังคงมีงานนะครับแต่ว่าก็พยายาม balance ให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย
งานหน้าหล่อกว่านี้ไหม
หล่อกว่าเดิมฮะเพราะว่าตอนนี้กำลังพยายามทำให้หล่อกว่าเดิมฮะ คือรอบนี้คือหล่อแล้วรอบหน้าคือหล่ออีก
หล่อแล้วหล่ออีก
อุ๊ย
เป็นไงบ้าง
หล่อแล้วหล่อเล่า
รอแล้วเหรอ
พูดถึงญี่ปุ่น
ครับ
หลายคนเลยแซวบอกว่าจะเป็นน้องโตเกียวน้อง
เออ
เจแป
เจแป
ฟูจิ
เออ
น
หรือ
น้อง
หิมะอะไรอย่างงี้
อะไรกันเออ
แอนนิโม
เออ น้องซามูไร
น้องซามูไรน้องแบบ
น้องนิเซโกะอะไรนะครับ
เออ
เออ
ครับ
น้องอะไรดี
มีลุ้นมีแววไหมคะ
น้อง ยังไม่ตั้งชื่อครับแต่
อุ้ย
เอ้า
ว่ายังไม่ได้ลุ้นแน่นอนครับในรอบนี้
เออ
อ๋อ
นึกว่ามาแล้วแต่ว่าไม่ได้ตั้งชื่อ
เออ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ค่ะ
อืม
เรามีพูดเล่นๆกันไหมคะว่าเออไปทริปนี้เผื่อจะมีน้องอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีครับแต่ว่าจริงๆก็ ยังก็กำลังเริ่มคุยกันอยู่ว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ยจะเป็นยังไง
เป็นไงมันเป็นการไปญี่ปุ่นในฐานะแบบว่าคู่รักสามีภรรยาแล้วเมื่อก่อนอาจ
อืม สามีภรรยา
feel ฮันนีมูน
จะไปแบบเออฮันนีมูนกันแล้วมันหวานขึ้นอะไรไหมคะ
ฮันนีมูน
มีอะไรเปลี่ยนแปลง
หรือว่าอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ก็หวานเหมือนเดิม
มันก็หวานเหมือนเดิมแหละหมายถึงว่าคือเราแบบหวานเป็นปกติอยู่แล้วไม่ว่าแบบยังไงก็ตามอะไรเงี้ยครับแต่ถามว่า
เออ
มันก็เป็น feel ฮันนีมูนไหมก็ ไปกันหลายสิบชีวิตพอสมควรครับก็เลย
อืม <laughs> มีเพื่อนไปด้วย
ครับผมก็เลยอาจจะไม่ได้ feel ฮันนีมูนมากแต่ว่าเราก็ได้ความหวานอยู่แล้วครับ
แล้วทริปแบบคู่กันเลยอย่างเงี้ยค่ะสองคน only จะมีไหมคะ
ยังไม่มีครับ
เช็คคิว
ครับเดี๋ยวต้องรีบเช็คคิวก่อนครับรีบเช็คคิวก่อนแต่จริงๆจริงๆจริงๆก็อยากไปสักที่หนึ่งแต่ว่า
อืม
ยังไม่ได้แบบว่าขยับเขยื้อนอะไรครับ
เพราะว่างานเราละคร
ใช่คือจริงๆตอนนี้ก็เริ่มกำลังเคลียร์งานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอีกล็อตหนึ่งที่แบบว่าต้องรอทำก่อนแล้วก็ กำลัง plan กันอยู่ว่าอยากจะไปไหนกันอะไรอย่างเงี้ย
ในคลิปมีแซวไหมคะไป10 คนว่าแบบทริปนี้แหละ
ทริปนี้แหละอะไรครับ
เออแบบเพื่อนไปด้วยกันนี่แหละแซว
เพื่อ
เชียร์เชียร์
จริงๆทุกคนก็เชียร์แหละทุกคนก็เชียร์ครับ
เราเหรอ
ก็เชียร์หมดแต่เราก็เชียร์ครับเราก็เชียร์
พอไปเป็นกลุ่มมันมีเวลาสวีทกัน2 ต่อ 2ไหมคะ
ไม่ค่อยครับส่วนใหญ่วุ่นวาย แต่ว่าเราก็สามารถปลีกวิเวกมาสวีทได้ครับ
<laughs> เออ
อืมเรียกว่าเป็นทริปต่างประเทศทริปแรกหลังแต่งงานเลยไหมคะ
ใช่ครับทริปต่างประเทศทริปแรกหลังแต่งงานครับ
ใช่ไหม
ใช่ต้องใช่เนาะ
เออมัน
หิมะนี่หวานฉ่ำ
ต้องใช่ อืม
หวานฉ่ำกี่เปอร์เซ็นต์คะ
หวานฉ่ำนึกว่ากินน้ำแข็งใสน้ำแดงใส่นมข้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้เรื่องจริง
ไม่จริงครับโทษที
เราเรื่องจริงเป็นแบบไหน
<laughs>
ก็ไปเล่นสกีกันเหมือนเดิมแหละทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆในความรู้สึกเรามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมอะคะเวลาแบบว่าเราคือแบบเออสามีภรรยากันแล้วอย่างเงี้ยเวลาไปไหนหรือทำอะไร
มันเปลี่ยนไปไหมอะเหรอคือจริงๆเราก็
เออ
คือผมว่าด้วยความรู้สึกที่มันดีมากๆอยู่แล้วแบบว่าก่อนแต่งงานแล้วพอหลังแต่งงานมันก็เลยค่อนข้างจะไม่ได้แบบว่าแบบ
อืม
เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าคือเราก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่กันแบบเนี้ยมายาวนานแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยก็โอเคก็โอเค แต่ก็มีสถานะขึ้นมา
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้มีความสุขไลฟ์
ครับ
TikTok
ครับ
PK กัน
ครับผม
สองคน มันกลายเป็นว่ามาหา
ความสุขยังไง
ชี้แค่กันเอง
มาเอาดีทางนี้
เออ
คือ บ้านนี้แบบ คือความหวานเนี่ยก็อาจจะมีให้เห็นบ้างครับ
เออ
แต่การต่อสู้นี่คือไม่มีใครยอมแพ้ใครแน่นอนครับใช่เพราะว่าเรารักการต่อสู้เป็นที่สุดครับ
เออ เออ
คือถ้าเกิดว่าจะมาขิงกันอยู่ดีก็แบบ จะสู้กันอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องสู้ครับสู้
อืม
เออ
เราไม่หยอดบ้างอ่ะจีบแบบน่าจะหยอดแบบเขาฟาดฟาดมาเราก็หยอดแบบให้เขา
ปกติจะ
แพ้ให้แพ้
เขินไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวลองรอบหน้าได้ไหมฮะ
ได้แบบ
เดี๋ยวช่วยติดตามโอเคอันนี้ดีก็คือพอเขาแบบว่าคมๆมาใช่ไหม
ใช่ อ่า
เราก็หยอดหวานเลย
ใช่
เราหวานกลับ
เออ
จริง
โอเค
อ๋อ
เราอาจจะชนะ
รอบหน้าเอาเลย
<laughs>
แล้วเราเคยไหมคะเคยแบบว่าสู้ด้วยความแบบแอลเขาไปเลยแล้วเขาแบบ shot feel
ไม่เคยเลยครับ
จีเคย shot feel เขาได้บ้างยัง
ผมไม่เคย shot feel อะไรเขาได้เลยครับ
ทำไมอ่ะเรามันจะพ่ายแพ้ตลอดไม่ได้นะคะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อผิดหวัง
เราไม่ได้เกิดมาเพื่อชนะเขาก็พอครับ
เฮ้ย
อันนี้
เฮ้ย
เพื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้แหละอันนี้แหละคนพูด
เออนี่แหละแพ้
อ๋อโอเคครับ
อืม
เลยจริงๆ
ผมชนะได้ทุกเรื่องเลยครับยกเว้นเรื่องของเขา
เอ้ย
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
คือตั้งปฏิฐานไว้แล้ว
เกิดมาเพื่อยอมเธอเลยนะ
เกิดมาเพื่อยอมเธอ
ตั้งปฏิฐานไว้แล้วว่าจะไม่มีวัน
ครับผมเกิดมาเพื่อยอมเธอใช่ครับ
ชนะเขา
อันนี้ยอมแพ้หรือว่ากลัว
<laughs> ยอมแพ้ครับยอมแพ้ยอมแพ้
ยอมแพ้
ยอมแพ้
อืม
มันแข่งกันแล้วมันฟาดฟันกันสนุกยังไงคะสำหรับเรา
ไม่ได้จริงๆผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกในชีวิตแหละครับ คือที่ผ่านมาไม่เคยคือยังไม่เคยเห็นใครเขาเล่นด้วยครับ
เออ
แล้วคนในคอมเมนต์เขาก็แบบพิมพ์มาอะไรเงี้ย
ไลฟ์ TikTok ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือคอมเมนต์เขาก็พิมพ์มาว่าเออลองมาดูกดยังไงอะไรเงี้ยก็เลยลองเล่นกันดู
กลาย กลายเป็นว่าเราใช้ account ตัวเองในการไลฟ์สู้กับพี่โฟมด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ถือเป็นครั้งแรกไหมฮะที่คู่กัน
เราไลฟ์สู้ เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
โอ้
มีงานติดต่อมาบ้างยังคะไลฟ์ขาย
ติดใจ
ไม่มี <laughs> ไม่มีครับส่วนใหญ่เป็นไลฟ์แค่เล่นแบบพูดคุยกับ FC ทุกคนอะไรเงี้ยครับ
แล้วอนาคตนะคะขายของไหมเปิดช่องทางให้ไหม
มันสร้างรายได้
เป็นแบบ
สร้าง
ได้นะ
เอาดีเป็นแบบ
รายได้ใช่
ยังไงบ้างครับ
creator อย่างนี้เลย
มันสร้างรายได้
ก็แบบผลิตภัณฑ์วันนี้นะคะก็ปักตะกร้าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมก็ยังพอมีความสามารถนั้นอยู่ครับ
เออ
เออ
หรือว่าเขาส่งปลาวาฬมาก็ได้ตังค์นะพี่เจมส์
จริง
เออเห็นคนส่งมาเยอะเลย
เอา ผมเอาจริงๆไหมสารภาพเลยผมยังหากดถอนไม่ได้เลยตอนเนี้ย
<laughs> แต่มีเยอะมาก
ผมกดถอนเงินยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ฮะอ๋อมีคนให้แล้ว
ใช่ครับ
โอ้ยเป็น
แล้วมันอยู่ในนั้นแล้วก็ยังถอนไม่เป็นฮะ
อืม
เดี๋ยวกลับไปใหม่วันนี้กลับไปใหม่
คุณโฟมเหรอฮะคุณโฟมเขาเอาออกมาได้ไหม
ไปดูก่อน คุณโฟมเขาเอาออกมาแล้วฮะ
เออ
แล้วเขาแนะนำเราไหมพี่แบบวิธีการถอนออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเขาแบบว่าต้องเอาอะไรไม่รู้ว่าบัญชีเสร็จบัตรประชาชนอะไรอีกก็ไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลยอะแล้วแบบว่าเราก็แบบยังวุ่นวายอยู่แบบ ชีวิตแล้วจะได้ตังค์ไหมเนี่ย
เออ
เอ็นดู
เออคู่เราก็ดูสนุกสนาน
แต่มันก็ตลกดีผมว่ามันก็เป็นแบบเป็นเฮฮาแล้วก็คือจริงๆด้วยส่วนตัวแบบที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้แบบ พอกลับมาหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ว่างตอนนั้นด้วยแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์อะไรเงี้ยแต่ว่าพอโฟมเข้ามาไลฟ์แล้วพอ
อืม
ผมก็ไปอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแฟนคลับผมก็บอกว่าโชคดีมากเลยที่แบบว่าโฟมไลฟ์เพราะว่าถ้าเกิดโฟมไม่ไลฟ์ก็คือคงไม่เห็นหน้าผมอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
แต่ก็ดีดีครับดีครับ
เฮ้ยเอ็นดู
แต่ก็ดีแต่ก็ดี
จะกลายเป็นคู่รัก influ
TikTok
<laughs> ผู้รัก influ TikTok ฮะ
เออ จะเป็นไปได้ไหมฮะ
ไปครับเดี๋ยวเราจะไปให้สุดครับ
เออ
อ่ะแล้วสุดจริงๆถ้าเรื่องลูกแล้วคะวางแผนไว้กี่ปีอะ
จริงๆก็คุยกันอยู่ครับหมายถึงว่าก็พยายามลองคุยกันอยู่ว่าแบบจะเป็นยังไงเพราะว่าพอ คือในใจก็อยากมีแต่ว่าอีกในใจหนึ่งก็แบบว่าด้วยแบบสถานที่ที่จะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือพอแบบว่าท้องแล้วมีลูกแล้วมันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแบบมีคนพูดมาอะไรอย่างเงี้ยแบบคนที่มีลูกกันแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่ามีสักที่หนึ่งที่แบบอยากไปกันสองคนก่อนก็ลองไปก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยว่ากันอะไรเงี้ยก็เลยยังปรึกษากันอยู่ตลอดครับว่าจะเอายังไง
ฟิลคือผักไปก่อน
ปีภาคไปก่อนครับ
ปุ๊บปั๊บรับโชค
ครับผม
หรืออาจจะมีในทริปต่อไปอะไร
ไลฟ์
ในทริปต่อไป
ไม่แน่มาย้อนดูไอ้ น้อง Japan อาจจะมาจริงๆก็ได้
น้องน้องกรุงเทพก็ได้น้องกรุงเทพ
โอ้น้องกรุงเทพเอา <laughs> น้องกรุงเทพ
น้องสน
น้องก็